โลกธรรมเสื่อมถึงคราที่จะเกิดภัยใหญ่ เมื่อลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ลูกเป็นใหญ่กว่าพ่อแม่ บิดามารดาเปรียบดังพระคุณล้นฟ้ามหาสมุทร เหตุนี้จึงวิบัติผิดหลักธรรม ฟ้าเป็นที่รองรับดิน ดินเป็นใหญ่กว่าฟ้า เบื้องต่ำขึ้นเบื้องสูง เบื้องสูงลงสู่เบื้องต่ำ ศีลธรรมอันดีงามหมดไป การนั้นโลกธาตุย่อมแปรปรวน ดินย่อมแปรปรวน ลมย่อมแปรปรวน น้ำย่อมแปรปรวน ไฟย่อมแปรปรวน สรรพสิ่งย่อมถูกทำลายล้าง ด้วยดินน้ำลมไฟบรรลัยกัน เมื่อลูกศิษย์ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ จะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีได้นั้น ต้องมีจิตเมตตา เมื่อลูกน้องไม่เชื่อฟังเจ้านาย เมื่อประชาชนไม่เชื่อฟังพระราชา จะเป็นพระราชาได้นั้นต้องมีบุญกุศลทำไว้ ช่วยเหลือมาย เมื่อสามีภรรยาไม่เคารพยำเกรงกัน เมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟังเทวดาผู้มีบุญ จะเกิดเป็นเทวดาได้นั้น ต้องสร้างบุญกุศลใหญ่หลวง หาใช่เกิดเองได้ เมื่อมนุษย์ชายสมสู่ชายผิดเพศแห่งฟ้า เมื่อมนุษย์หญิงสมสู่หญิงผิดเพศแห่งฟ้า เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีใจโลภโกรธหลง แก่งแย่งชิงดีชิงเด่น อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตใจต่ำช้าสามาน ปล่อยให้กิเลสตัณหาเข้าครอบงำจิตใจเสียสิ้น ถึงคราที่เบื้องบนจะทำลาย เมื่อเบื้องบนไม่ทำลายจักรวาลก็จะทำลาย เมื่อจักรวาลไม่ทำลายหมื่นล้านจักรวาลก็จะทำลาย กฎแห่งกรรมยากที่ใครจะฝืนได้ คนดีคัดไว้ คนชั่วปล่อยไป กลับตัวกลับใจตั้งใจทำดี หันหน้าทำปล่อยวางความชั่ว หากไม่กลับตัวกลับใจชักช้าอยู่ อบายภูมิทั้งสี่ย่อมเป็นที่รองรับกายใจนั้น ขอพระพุทธองค์โปรดเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีดวงตาเห็นธรรมด้วยเทอญ ภัยต่างๆทางธรรมชาติมีผลมาจากศีลธรรมของมนุษย์ทั้งสิ้น สมัยใดที่ผู้ปกครองประเทศไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นพวกข้าราชการก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้พวกนักวิชาการและผู้ประกอบการก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้ที่สุดประชาชนก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อเป็นดังนี้พระจันทร์และพระอาทิตย์เวียนไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้คืนและวันหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอ ลมก็เดินผิดทางไม่สม่ำเสมอ ย่อมพัดเวียนไป เมื่อลมเดินผิดทางไม่สม่ำเสมอพัดเวียนไป เทวดาย่อมกำเริบ เมื่อเทวดากำเริบ ฝนย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกัน มนุษย์ผู้บริโภคข้าวที่สุกไม่เสมอกัน ย่อมเป็นผู้มีอายุน้อย มีผิวพรรณเศร้าหมองมีกำลังน้อย มีอาพาธมาก จากพระสูตรธรรมิกสูตร แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า สภาพแวดล้อมเป็นผลมาจากศีลธรรมของมวลมนุษย์นั่นเอง ถ้ายุคสมัยใดมนุษย์มีศีลธรรมสูง สภาวะแวดล้อมต่างๆก็จะเอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข แต่ถ้ายุคใดที่มีศีลธรรมเสื่อมถอย ธรรมชาติก็จะแปรปรวน ธรรมชาติทางธรรมชาติก็จะมีมาก พฤติกรรมของมนุษย์จึงเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของสภาพดินฟ้าอากาศ และเมื่อสภาพดินฟ้าอากาศเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อม ก็จะส่งผลย้อนกลับมาให้โทษ แก่มวลมนุษย์อีกที ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภาวะโลกร้อน วิกฤตการณ์โรคระบาด ภัยพิบัติทางเศรษฐกิจ หากเราพิจารณาดีๆจะพบว่า ล้วนเป็นผลมาจากเหตุและปัจจัย ในความโลภของมนุษย์ ที่มุ่งสร้างความเจริญทางวัตถุ และเศรษฐกิจโดยไม่คำนึง ถึงความเสียหายของธรรมชาติ มุ่งกอบโกยทรัพยากรต่างๆเข้าสู่ตน สู่กลุ่มของตน สู่บริษัทของตน สู่ประเทศของตน โดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจ การมุ่งแก้ไขที่ปล่อยเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพูนที่สีเขียว การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การดำเนินการเร่งพัฒนาผลิตวัคซีน ก็ไม่สามารถแก้ไขหรือลดทอน ความรุนแรงของภัยพิบัติต่างๆนั้นได้เลย เพราะการแก้ปัญหาให้ได้ผล ต้องแก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริง และสิ่งนั้นก็คือการขจัดความโลภที่เกินขอบเขตของมนุษย์ ดังนั้นการฟื้นฟูศีลธรรมในโลก จึงเป็นภาวะเร่งด่วน รีบดำเนินการ เพราะหากไม่ฟื้นฟูศีลธรรม ซึ่งเป็นการแก้ที่ต้นเหตุแล้ว ก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เลย เรื่องการเบียดเบียนกันนี่แหละ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ การที่บุคคลจะไปนรกอบายภูมินั้น ก็เพราะความโกรธ ความพยาบาทจองเวรกัน เบียดเบียนกันนี่เอง ไม่ใช่เรื่องอื่นใด เราคิดดูซิ บุคคลจะทำบาป มันก็เรื่องเบียดเบียนกันนี่แหละ เขาเรียกว่าทำบาปนั้นไม่ใช่อย่างอื่น ใดเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่น และสัตว์อื่นได้แล้ว ผู้นั้นไม่ได้ทำบาปเลย ไม่ได้ทำบาปแล้ว เรื่องนี้มันก็ต้องคิดให้เห็นด้วยตนเอง ถ้ามันไม่เห็นด้วยตนเองแล้ว มันก็จะบาปไม่ได้เป็นอย่างนั้น ลำพังแต่ผู้อื่นพูดให้ฟัง ถ้าตนไม่น้อม เขาพิจารณาให้เห็นด้วยตนเองแล้ว มันก็ไม่ยอมละบาปนั้น ไม่ยอมละแม้ของโกรธ เสียดายมันมาก กลัวจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้าน แล้วก็เลยหวงความโกรธนั้นไว้ เมื่อหวงไว้ไปไปมามา ถูกเพื่อนด่าว่าเอาตัวก็ทนไม่ไหว แล้วก็ต้องแสดงบทบาทออกไป มันเป็นอย่างนั้น อุบายละสังขารรูปนาม เรื่องเพาะกรรมเวรแต่หนหลัง บุคคลบางคนที่มีเวรตามสนอง มีแต่ความวิบัติ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้ พอเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้หน่อย ความวิบัติมาถึงแล้วอย่างนี้แหละ ทั้งนี้ก็เพราะกรรมเวรแต่หนหลัง นั่นแหละมันตามมาสนองเอา บางคนดูดีๆทำมาหากินตามปกติธรรมดา บางทีก็ไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครบ้างเข้า ฝ่ายหนึ่งก็เกิดพยาบาท วางแผนฆ่าให้ตายลงไป หมู่นี้นะ มันล้วนเป็นกรรมกันนั่นแหละ ตามมาสนองเอา คนเราไม่ใช่ว่าจะไปฆ่ากันได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีกรรมมีเวรมาบันดาล คนเรานี้มันก็มีบุญกุศล ติดตามมารักษา บุญกุศลมาแต่งตาหูจมูกลิ้นกาย อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลาย ให้บุญกุศลที่เราทำมาแต่ชาติก่อนนู้น เมื่อมันมาแต่งอวัยวะต่างๆมีให้แล้ว จังรักษาไม่ให้ตายก่อน รักษาชีวิตนี้ให้ยืนยาวนานมา ตามกำลังของบุญที่บุคคลกระทำไว้ ผู้ใดได้ทำกุศลไว้น้อย มันให้ผลมา เมื่อหมดเวลาของมันแล้ว ชีวิตนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องตาย ผู้ใดได้สั่งสมบุญมาแต่ชาติก่อนไว้มากอย่างนี้ บุญกุศลนั้นมันก็ตามรักษาชีวิตนี้ ให้มีอายุยืนยาวนานไป ตลอดจนถึงอายุไขของยุคหนึ่งหนึ่ง ธรรมโอวาท หลวงปู่เหรียญ วรอาโภ